สวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเช้าวันที่ 10 นะ ก็โอ้เดี๋ยวนะว่าแล้ว <laughs> โอเคครับก็วันนี้เนี่ย ผมว่าจะมาทำฟาร์มเพิ่มเนาะแล้วก็ถมพื้นที่แถวนี้ให้มันเป็นดินนะครับ โอเค ก็เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นว่าผมยังไม่ได้ล้อมรั้วนะครับ ผมไปเอารั้วจากฝั่งนู้นมานะว่าจะมาล้อมแล้วไอ้ตัวนี้มันมาเก็บแครอทผมไปนะแล้วก็เก็บ potato ผมด้วย ไอ้หนูนี่ไม่น่ารักเลยวะเดี๋ยวผมจะล้อมรั้วแถวนี้ให้ NPC มันเข้าไม่ได้นะครับ ถือ trident ไว้อย่างนี้งั้นก็ขอละกัน ขอละกัน ขอละกัน ดาบไปไหนอะ งั้นก็เอามือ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  แล้วก็เอามือตีเอามือตี แล้วของผมกระจายเนี่ยตัวนี้มันเล่นด้วยไม่ได้เลยเนี่ยมันเอาตายเลยวะโอ้แตงโมเราโตแล้วนะครับคือเราปลูกแตงโมไว้มันโตแล้วนะมันมีลูกให้แล้วนะครับ แตงโม ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาทำการปูพื้นดินแถวนี้นะครับผมก็ได้ไปขุดดินมานิดนึงนะไม่ได้ขุดมาเยอะ ไม่พอ <laughs> ไม่พอเราต้องไปขุดเพิ่ม เดี๋ยวผมขอไปทำที่ขุดเพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเพิ่มประตูเข้ามานะครับทำประตูเพิ่มเนาะแล้วก็ ทุบตรงนี้ออกให้มันแบบโล่งๆนิดนึงแล้วไปขุดดินกันเพิ่มดีกว่าอ้าว โอ้โหไอ้หนูนี่มันมาขโมยข้าวอีกแล้วแกไม่น่ารักเลยนะไม่น่ารักเลยนะไม่น่ารักเลยนะผมจะทำการติดประตูรั้วไว้แถวนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้วิลเลเจอร์มันมาตรงนี้ได้นะครับถ้ามันจะมามันก็ต้องมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้เราจะทำการเอารั้วเนี่ยปิดไปเลยนะครับแล้วก็เอาไอเขาเรียกว่าอะไรรั้วประตูที่มันเปิดได้ใส่ลงไปโอเคเอาอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว sugar cane ตรงนี้ผมจะต้องแบบปรับเปลี่ยนใหม่นะให้มันแบบตรงนี้มันรู้สึกว่ามันจะแบบโอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อมากเลย นะครับ แต่ต้องไปขุดดินมาเพิ่มนะ ขุดดินมาเพิ่มก่อนอันดับแรก ต้นไม้ก็ต้องตัดออกนะครับผมปลูกต้นไม้เพิ่มเพื่อที่จะ ฟาร์มไม้เอาไว้ในการใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับวางไว้แถวนี้แหละ ถ้าเกิดว่าบ้านมันแบบนี้ก็อย่าสงสัยเพราะผมขุดดินตรงนี้ออก <laughs> มันก็จะเหมือนว่าบ้านมันลอยๆนิดนึงนะครับ stick แล้วก็ทำ ขวานมา สวัสดีเจ้าแกะน้อยตอนนี้ก็จะมืดอีกแล้วนะครับมืดไวเหลือเกินนะแต่ต้องปักไฟเพิ่มตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มอนมันเกิดได้ แต่ปักตรงรั้วแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็พื้นที่แถวนี้ก็ปักสักหน่อยนะครับให้มันสว่างๆนิดนึง นะโอเคแต่เรากลับไปนอนกันดีกว่านะครับฮ่าฮ่าพวกเองเข้าบ้านไม่ได้ฮ่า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  โอเคแล้วก็ จะเอาเตียงไหนก็ได้นะเพราะว่า NPC มันเข้ามาไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องย้ายเตียงไปให้ฝั่งนู้นให้มันนอนนะมันก็จะได้แบบนอนตอนนี้ก็ เป็นของเราไปก่อนอีเรามาปูพื้นให้มันปูพื้นเพิ่มนะว่าจะไม่รู้ว่าจะพอไหม นะครับอุ้ย ผมอยากจะเอากลับไปเอากระดูกมาให้น้องหมาตัวนี้จังเลย งั้นผมขอกลับไปเอากระดูกก่อนนะครับผมว่าผมได้กระดูกอ๋อนี่ไงกระดูกที่เราได้มาจากพีระมิดนะครับ ทำไมบล็อกไม้มันดูแบบเยอะจังเลย ทำไมเขาไม่มีปุ่มให้แบบเก็บของอัตโนมัติมาให้วะจะได้แบบปึ๊บมา ชี้วิ่งโคตรเร็วเร็วกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ สวยอย่างนี้ก็ สวยสิ อ้าว what ตกน้ำเฉยเลย ทำไมใครทำทางเนี่ยทำทางไม่ดีเลย ใครทำทางครับทำทางไม่ดีเลยนะ ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ น้องมาอยู่ไหนอ่ะน่าจะไปแล้วแหละนะครับน่าจะวิ่งไปไหนไม่รู้ละโอ้แครอท ผมจะรื้อตรงนี้ออกให้มันเป็นรั้วที่มันเปิดปิดได้นะครับ นะผมจะเอารั้วตรงนี้มาใส่นะ เพื่อจะทำเป็นที่แบบเดินเข้าเดินออกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำอย่างนี้ให้มันเป็นเหมือนกับเป็นทางเดินนะครับหรือว่าจะเอาเป็นหินให้มันสวยๆดีวะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เป็นทางที่แบบว่าต้องแบบเดินแยกมาตรงนี้นะครับด้านข้างนี้ก็จะทำเป็นอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดปิดไปได้นะครับ แล้วก็จะมีท็อตในการปักให้รู้ว่าตรงนี้เป็นทางเข้านะอะไรประมาณนี้นะ สวยงามเดี๋ยวขอไปนอนกันแล้วกันเดี๋ยวซอมบี้มันโอ้แตงโมเฮ้เฮ้พวกนายเข้ามาไม่ได้นะสิ ฮ่าฮ่าฮ่าเช้าวันที่12นี่ชอบแย่งเตียงดีนักยืนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามานี่ วายวายวายแกเก็บไม่ได้หรอกเพราะแกเปิดประตูไม่ได้ฮ่าฮ่าโอเคตรงนี้ก็จะเป็นตกใจนึกว่าถังน้ำหายมาโถเอ้ยผมไม่ได้เอาโอ้นี่ไงนึกว่าจะไม่ได้เอา โหมา1 2 3 4ตรงนี้ก็จะเป็น บล็อกน้ำนะครับปึ๊บเราก็จะวาง slab นะครับมันเป็นฟีเจอร์พวกที่แบบว่า water lock อ่ะเพราะว่าเราถ้าเกิดว่าเราวางตรงนี้ลงไปนะครับ มันจะมีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราวางแค่อันเดียวข้างบน หรือว่าวางแค่ข้างล่างมันก็จะมีน้ำอยู่นะครับก็สามารถที่จะวางได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นใบบัวมาแปะก็ได้นะแต่ผมชอบทำแบบนี้มันแล้วก็จะทำการ1 2 3 4โอเค แยกแครอทออกมาจากฟาร์มตรงนี้นะครับให้มันแบบว่าแยกชนิดกันเนาะโอเค โอ้แครอท แครอทแครอทแครอทต้องไปเอาดินมาถมเพิ่มถมที่ตรงนี้ให้มันเพิ่มอะเราจะได้ทำฟาร์มตรงนี้เพิ่มนะครับแล้วก็จะต้องย้าย sugar cane ตรงนั้นด้วยนะฮะเช้าวันที่13ดินแล้วก็ได้มาค่อนข้างที่จะโอ้เยอะได้ดินมาค่อนข้างเยอะเนาะขออนุญาตถมที่นะครับกำลังจะบอกว่าทำไมมันไม่เด้งโอเคมันเด้งแล้วนะครับนี่มันไม่เด้งอะดูดิมันไม่เด้งเลยเสร็จไปเรียบร้อยสำหรับการวางพื้นนะครับโหวางยั่งนานเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นการพรวนดินแล้วก็วางน้ำนะครับ ทำแบบเดิมเลยนะครับ นับ1 2 3 4อันที่5เราก็จะวาง น้ำลงไปนะครับผมวิลเลเจอร์มันเข้ามาได้แล้วเราต้องขยายรั้วนะครับ ตกใจนึกว่ามันเข้ามาได้ไงดีไม่ใช่ farmer ไม่งั้นมันขโมยข้าวเราไปหมดแน่ ตอนนี้คือเรามีฟาร์มทั้งหมด 3 ฟาร์มนะครับ แล้วก็มี เป็นฟาร์มฟักทอง ไม่ใช่ฟักทอง pumpkin แล้วก็ฟาร์มอ้อยเล็กๆตรงนี้ ตรงนู้นก็เลือกจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีไอ้นี่โอ้เดี๋ยว มันสามารถที่จะทะลุได้ ไอ้ฟาร์ม potato เนี่ยไม่รู้ว่าอันไหนมันโตไม่โต มันดูยากชิบหายเลย เดี๋ยวมันเดินอ้อมมาได้วะเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันฉลาดนะเนี่ยมันเดินอ้อมมา ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ เดี๋ยวเราไปนอนกันแล้วกันนะซอมบี้มันเกิดละ โอเคโห2ตัวเลยเหรอ คือมันมาจากฝั่งนี้ มันเดินมาอ้อมมาฝั่งนี้ ผมต้องทำการปิดรั้วตรงนี้ด้วย เพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาได้นะครับ เท่านี้ก็ safety แล้ว ต่อไปก็โอ้มันฝรั่งผิด ต่อไปก็เหลือแค่ฟาร์มมันโตเนาะ ต่อไปก็จะเป็นฟาร์มพวกฟาร์มสัตว์ต้องทำฟาร์มแกะด้วยนะเนี่ย เดินหาแกะก่อนนะครับ ตอนนี้แกะมันหายไปไหนไม่รู้ หายไปหมดเลย โอ้ นี่ไงเจอแล้ว1ตัว โอ้2ตัว มันแยกร่างเลยเหรอ <laughs> ปาเรากลับบ้านกันเถอะ ตอนนี้ก็จะเป็นวัว2ตัว แล้วก็แกะ2ตัวนะเฮ้ยมา ตอนนั้นมีวัวแล้วช่างมัน เอาแค่นี้แล้วกัน อ้าว แล้วแกะ2ตัวนี้ทำไมไม่เดินมา ก็ต่อแถวกันมาดิ ตอนนี้ฟาร์มก็น่าจะโอเคนะ มีฟาร์มวัวด้วย ฟาร์มวัว ฟาร์มแกะ แล้วก็เหลือแค่ฟาร์มหมูกับฟาร์มไก่ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมว่ามีเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าฟาร์มมันจะเสร็จแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม